สื่อธรรมะพ่อครู ตอนเจาะลึกรากฐาน ศีล สมาธิ ปัญญา สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
นั่นย้อนไปย้อนมา มีรูปกับนาม ความสัมพันธ์ของ นามรูป นะ รูปกับนามความสัมพันธ์ของนามรูปปฏิกิริยาของนามรูป ในขันธ์ห้าส่วนของรูปขันธ์ขยายวกกลับไปหารูปขันธ์อีก อาตมาก็อธิบายอยู่นี่แหละวนไปวนมาอยู่นี่แหละ อธิบายวนแล้วจบแล้ว นะคนฟังก็ ที่ยังไม่จบ จบแล้วก็กลับเอาตัววนนั้นมาถามใหม่ อธิบายรูปเนี่ยรูปยี่สิบแปด อธิบายแล้วอธิบายอีกไม่รู้เท่าไหร่ อ้าวอธิบายอีก แหมเมื่อยจริงๆ รูปยี่สิบแปด นี่ คำถามเขาถามมากลับไปหาที่รูปขันธ์อีกนะ รูปขันธ์มีรูปยี่สิบแปดเท่านั้นแหละ นะ รูปขันธ์สี่ ดินน้ำไฟลม เป็นอุตุนิยามแท้ๆตัดไปเลย นะ ถ้ารูปขันธ์เหล่านี้มีนามธรรมขึ้นมา จึงจะเกิดภาวะที่จะเป็นเรื่อง ถ้าไม่มีนามธรรม ดินน้ำไฟลมมันไม่มีเรื่องหรอกมันไปตามเหตุปัจจัยเหมือนอุกาบาตใครจะกระแทกมันยังไงมันก็ไป ตามอุกาบาตก็เกิดพลังงานความร้อนแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าไปตามเรื่องของมันอยู่ในโลกนี่แหละ ถ้ามันยังเก่งก็เป็นอุกาบาตไม่ได้จับ วงวัฏฏะใดวัฏฏะดึงกันเข้าไปอยู่ในวงวัฏฏะนั้นแล้วก็จะพัฒนาในวงวัฏฏะนั้นไม่ได้มันก็เป็นอุกาบาตไปไอ้นี่แตะตรงนี้มันก็ไปตรงโน้นตรงโน้นไปตรงนี้มันไม่เป็นตัวมันเองเลย มันอุตุนิยามแท้ จนกว่ามันจะเข้าวงวัฏฏะมาเป็นชีวะในระดับพีชะก็ตามมันก็มีตัวประธานที่จะกำหนดรู้มีสัญญากำหนดว่าเฮ้ยเราจะต้องมีพรรคพวก ธาตุตัวนี้นะธาตุตัวนี้ธาตุตัวนี้เอามาเป็นตัวตนนี้ได้ มันไม่ไปรังแกใครไม่ไปมันเป็นตัวมันเองตัวนั้นนะพีชะมันก็เอาที่มันอยู่ได้ ถ้ามันเอาไม่ได้มัน ผสมส่วนก็ไม่ได้มันก็สลายเสื่อมมันก็สูญไปเหมือนกัน ถ้ามันยังพัฒนาตัวมันได้มันก็อยู่ไป ในกรอบของพีชะ จนกว่าจะออกมาเป็นจิตนิยามได้ นะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของพระพุทธเจ้านี่คือมีเกณฑ์กรอบสมมุติ ของตัวเอง ครบที่สุดและศีลห้าเนี่ย นะ ศีลห้าซ้อนลงไปเหลือสาม นะศีลห้าซ้อนลงไปเหลือสามวาจากับจิตเอาไว้ก่อน เหลืออุตุที่แท้ๆดินน้ำไฟลมสาม สามนี่สมมุติว่าชีวะนี่ก็คือหนึ่งดิน เข้าของ เข้าของนี่ก็ดินแน่อุตุแน่ชีวะนี่ที่ยังไม่เอาฐานอะไร อย่างสัตว์เซลล์เดียวนี่มันเหมือนดินธรรมดา หรือถ้ามันยิ่งอ่อนกว่านั้นก็เหมือนกับน้ำที่เริ่มจับตัวกัน จับตัวกันยังไม่มากพอยังไม่ถึงขั้นมาเป็นเปสิยังไม่ขั้นถึงขั้นมาเป็น แห้งจนกระทั่งจับตัวแต่ยังแบนราบอยู่นะเปสิเนี่ย จนกว่าจะมีองศาคือจะขึ้นมาเป็นอัมพุทเอออัมพุทเปสิแล้วจึงเป็นมคณะ มาเป็นคะคอระคัง นะในหนึ่งสองสาม กะละละ อัมพุทเปสิแล้วถึงจะเป็นคณะตัวที่สี่เป็นคะคอระคัง มาเป็นก้อนพวกนี้ยังยังแบนอยู่เลยนะ กะละละ นะอัมพุทเปสิยังแบนอยู่เลยนะ ยังไม่มีตัวก้อนเป็นคะคอระคังขึ้นมาถึงจะเป็นก้อน ที่เล็กละเอียดที่สุดแล้ว แล้วค่อยขยายตัวมากับสัมพันธ์กับพวกนี้จึงจะเป็นปัญจสาขา จึงจะเป็นพลังงานระดับห้าถึงจะขึ้นไปหกเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันซับซ้อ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 นที่มีภูมิธรรมแล้วก็จะรู้ความจริงที่มาอธิบายสู่คนอื่นฟังได้ คนไหนที่มีพลังมีปัญญาภูมิภูมิปัญญาพอรับได้ก็จะเข้าใจ พอรับไม่ได้ยังไงยังไงมันก็รับไม่ได้ยังไงยังไงมันก็ไม่รู้ มันไม่เข้าใจยังไงมันก็ไม่เข้าใจไอ้บีบบังคับความเข้าใจของเราเองเนี่ยมันบีบไม่ได้หรอกมันต้องมีภูมิมาพอ เพราะฉะนั้นอย่าไปฮึดฮัดฮึดฮัดในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ อย่าไปฮึดฮัด เป็นแต่เพียงว่าเออภาคภาคเพียรต่อไปศึกษาต่อไป ตัดสินแต่เพียงว่าอันนี้มันแน่นะมันถูกต้องแน่นะ ชัดเจนจริงแน่นะอันนี้นะ เท่านั้นแหละเป็นตัวหลัก ถ้าแน่แล้วตามไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นขึ้นมานะ อาทีนี้กรอบของการปฏิบัตินี้ คุณต้องตีกรอบของคุณให้ของคุณที่เหมาะจริงๆกรอบ ยากที่สุดละไม่ใช่ยากเล็กที่สุดละ ละเอียดที่สุดแล้วก็คือหนึ่งต้องรู้ความเป็นชีวะสองรู้กับของที่เป็นรูปธรรมเป็นอุตุชีวะนี่มันก็เริ่มมีชีวะนะ เพราะฉะนั้นของ นะในศีลข้อหนึ่งนี่ชีวะในศีลข้อสองนี่ของ ในศีลข้อสามนี่ทำเกิดปฏิกิริยากันแล้ว ระหว่างชีวะกับของนั่นแหละคือกามแล้วก็ไปดูดหรือผลักหรือทำลายอยู่ที่ข้อสาม กาม ดูดดึงหรือทำลายซ่อนอยู่ในนี้ซ่อนอยู่ในตัวที่สาม นะเพราะเราก็มาเรียนรู้ว่าถ้าจะไม่เอาก็ไม่ต้องไปถึงทำลายเขาเราไม่เอาก็ปล่อยเขาไปตามยถากรรม จะเป็นวัตถุจะเป็นสัตว์จะเป็นคน เป็นวิบากของเขาทั้งนั้น เราไม่เอาแล้วก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป มันก็ไปตามยถากรรมของเขาไม่ต้องไปหนุนไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาอีกเขาก็อยู่ที่วิบากของเขาไปของเขาทั้งนั้น เอาแต่ตัวเราเพราะฉะนั้นในความเห็นแก่ตัวที่ไม่ทำร้ายใครเนี่ยมันก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งอย่างพืชมันเห็นแก่ตัวมันอย่างเดียว มันเห็นแก่ตัวนะ อย่างเดียวมันไม่ไปทำโทษทำไปอะไรแก่ใครเลย มันก็เป็นคุณความดีชนิดหนึ่ง แต่มันเห็นแก่ตัวนะเพราะธาตุเริ่มต้นเป็นชีวะเริ่มมีประธานเป็นตัวกูของกูมันก็ต้องเห็นแก่ตัวมันไม่เห็นแก่ตัวมันก็ทำตัวก็ไม่ออก ทำตัวก็มันก้าวหน้าไม่ได้ มันก็ศูนย์สิ เห็นไหม ไม่มีคำพูดแล้วจบแล้ว ถ้ามันตัวมันมันรู้ว่าตัวมันมันจะต้องทำตัวให้มันเจริญมันไม่เห็นแก่ตัว มันก็มีแต่ตายก็ตาย มันก็มีแต่สลายศูนย์มันไม่ได้ นี่เห็นไหมสภาวะที่มันลึกละเอียดไปแล้วมาถึงที่สุดแล้วอ๋อ เพราะฉะนั้นความเห็นแก่ตัวของสัตว์ก็อย่าเพิ่งไป ทำลายเขา อ่าเขาพัฒนามาเขาก็จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนเขาจะสร้างโทษก็เรื่องของเขาเองเขาก็รับวิบากของเขาเองแหละเขาสร้างโทษกับภัยของเขาทุกข์ของเขาต่อไป ถ้าเขาสร้างประโยชน์ได้ มันก็ซ้อนอยู่นี่ประโยชน์กับโทษมันก็ซับสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา อยู่ตลอดในสิ่งที่มี สิ่งที่มีก็มีโทษมีคุณ เพราะฉะนั้นคำจบของ พระพุทธเจ้า จะจบด้วยคำว่ารู้คุณรู้โทษ จะจบด้วยคำว่ารู้คุณรู้โทษ และอุบายเครื่องออก สามเศร้า เพราะอะไรที่เป็นคุณเราก็ต่ออะไรที่เป็นโทษเราก็ สูงสุด วาง โทษคุณไปโทษกันเองคุณไปแพร่เชื้อโทษกันเองไม่เกี่ยว เราเอาคุณอย่างเดียว กับอุบายเครื่องออกอุบายเครื่องปล่อยอุบายเครื่องวาง ออกหรือไม่เอาก็ไม่เอาแล้วอตัมมยตาอตัมมยตาคือไม่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาวางวางสุดท้ายเพราะพีชานี่มันวางอย่างเดียวมันไม่เอามันเอาก็เทมันเอาได้ แล้วมันก็ไม่ไปต่อต่อ ต่อ ภัยไม่ไปต่อวิบากไม่ไปต่ออะไรกับใครอีก มันเอาตัวมันอย่างเดียว ได้กับตัวมันไม่ได้ตัวมันก็สูญไป เท่านั้นเอง นะตัวมันอยู่เอาตัวมันให้รอด ตัวมันเอาไม่รอดมันก็สูญ จบแล้วนะ เห็นไหม อ่า นี่คือรายละเอียดแห่งความรู้ที่เราจะรู้แล้วก็สะสม กลับมาสู่ศีลจะเป็นจิต ศีลสมาธิคือจิต สมาธิซ้อนอีก ศีลคือหลักเกณฑ์คืออุตุ แล้วก็จิตจิตนี่คือนามธรรม เริ่มต้น อีก เพราะฉะนั้นศีลคือหลักเกณฑ์คือวัตถุคืออะไรก็แล้วแต่คุณเอามาคุณมีจิตคุณก็จะต้องเป็นประธานในนี้ แล้วคุณก็จัดการทำให้มันเกิดการพัฒนาการขึ้นมา และก็มีเงื่อนไขว่าพัฒนาการนั้นต้องเป็นพัฒนาการสิ่งที่ดีนะ อย่าไปพัฒนาการสิ่งที่ไม่ดี เท่านั้นเอง ทีนี้จะไปบังคับ หรือว่าจะไปให้เกิดสัจจะโดยที่เรียกว่า เอาละใครก็อยากจะทำสิ่งที่ดีอะ แต่มันแยกไม่ออกว่าไอ้ดีหรือไม่ดีมันเป็นดันไปแยกว่าอันไม่ดีมาเป็นดี ไปยึดไปหลงผิดเอาอันดีอันไม่ดีมาเป็นดีอันดีไปเป็นไม่ดี จบ ไอ้คนที่แยกผิดนี่จะจะต่อหรือจะศูนย์ ไอ้คนที่แยกผิดจะต่อหรือจะศูนย์ ก็จบ เห็นไหม เพราะว่าต่อไปอยู่นั่นปรินิพพานเป็นประโยชน์สารไม่ได้ เพราะเขาผิดอยู่ เขาแยกผิดอ่ะ เขาก็ไม่เจตนาเขาอยากจะถูกนะ อ่ามันเลยจบที่เจตนาก็รู้ รู้จริงหรือไม่จริงเจตนาจะให้ดีแต่มันไม่รู้ไม่จริงอ้าวมันก็ไปเอง สุดท้ายมันก็ที่รู้ไม่จริงหรืออวิชชา ไปจบที่อวิชชา เพราะอวิชชาต้องเกิด เห็นไหมสุดท้ายอวิชชาเนี่ยต้องเกิด อย่ามาพูดเสียให้ยากเลยถ้าคุณสัจจะมันเป็นอวิชชาแล้วคุณต้องเกิดให้ตายไงคุณก็ต้องเกิด คุณจะบอกว่าคุณวิชาแล้ว แต่จริงๆคุณยังอวิชชาอยู่คุณก็สูญไม่ได้คุณก็จบไม่ได้คุณก็เกิดอยู่นั่นแหละ นะยังเกิดอยู่นั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้นนะ สรุปแล้วเมื่อมาเป็นจิตแล้วขณะนี้พวกคุณมีจิตหรือเปล่า จะทำไงอ่ะมันก็ทำให้มันสูญ ไม่มีทางอื่นเลย จะทำให้มันสูญเป็นยังไงก็ต้องสร้างปัญญา ศีล จิตและก็ปัญญา อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ถึงจะอธิเลิกอธิโมกอธิหมดอธิไม่เหลือ <laughs> แปลเป็นไทยอีกทีหนึ่ง วิมุตติเนี่ยหรือว่านิโรธเนี่ย ถึงจะหมดถึงจะสูญถึงจะอะไรก็ต้องคือ ศีลจิตปัญญา ปัญญาก็ขยายความซ้อนไปหมดแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ต่างไปจากอันเดิมที่เรามี ย้อนกลับไปสู่พยัญชนะอันเดิมที่เรา มี มันก็ต้องอีกอันหนึ่งที่เราไม่ยอมรับสักทีปรโตโคสะ เห็นไหม เพราะไม่รับอันอื่นที่เรามีคุณก็จมอยู่ตรงนั้นแหละ จมอยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่จะมันไม่สามารถที่จะเป็นไปความไปถึงศูนย์จริงๆได้ จมอยู่แต่ก็มีแต่คุณไม่รู้ อ่า เหมือนอย่างอาตมา ยืนยันว่าผู้ที่ยังไม่รู้ แล้วตัวเองก็ยังมีทั้งรูปธรรมทั้งมีอะไรอยู่ว่านี่ไง ยืนยันได้ เป็นรูปธรรมชัดๆอ่าเป็นรูปธรรมชัดๆนะ คือ ขออภัยต้องยกตัวอย่างตัวจริง อย่างมหาบัวเงี้ย ก็สิ่งเสพติดอยู่แบบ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 เนี่ยอยู่ ก็ยังเลิกไม่ได้จนตายไป แล้วก็บอกว่าตัวเองอรหันต์ก็สิ่งเสพติดเขานี่ทำไมแค่นี้ไม่รู้ มันมีสาระอะไรกับกินหมากนะ นะ สาระแล้วเป็นภาระอยู่นั่นแน่ ไม่มีขาดว่างเลยปากติดจริงๆนะติดมหาบัวเนี่ยติดไม่ขาดไม่ว่างปากเลย แทบจะไม่มีเกือบจะไม่เหลือวินาทีว่าง แต่ก็ว่างบ้างก็เถอะ แล้วก็ไม่รู้แค่นี้ก็ยังไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นไอ้นั่นเป็นรูปธรรมเห็นชัดๆทีนี้มาทางอารูป ไม่ขอเรียกว่านาม อาจารย์บูรพา อธิบายก็ว่าเป็นอารูปวนอยู่ที่อารูปอยู่นั่นแหละ ว่างว่างว่าง แล้วไม่มีเหตุปัจจัยว่างร่างลอยลมไม่มีเหตุทุกอย่างมาแต่เหตุทุกอย่างต้องมีเหตุพ่วง ว่าง ทำจิตให้เป็นสมาธิก็ไปเป็นบัญญัติ ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วจะเกิดปัญญา แล้วปัญญามาจากไหน ก็สมาธิไงทำให้มันจิตหยุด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 ไม่คิดแล้วมันเกิดปัญญาไม่มีสัมผัสแล้วก็จะรู้ ไม่มีสัมผัสไม่คิดไม่นึกไม่กระทบอะไรเลยแล้วจะรู้เอ้า ก็รู้ได้มันก็รู้สัญญาเท่านั้นแหละรู้ของเก่าของเรามี ของใหม่ที่จะไปเป็นองค์สาม ไม่มี ไม่เกิด อย่างน้อยมีแต่ภายในของคุณ อะ เออดีไม่ดีปรุงแต่งขึ้นมาอีกเองอีกเพ้อเพ้อฝันฝัน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของสัจจะกับคนหลายๆคุณบ้าอยู่คนเดียว คิดเองปั้นเองสร้างเองเนรมิตเองเหมือนธรรมชโย โอ้โหฟลุงฟลิงไปมหาศาลเลย อ่า อะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าเราไม่คำนึงถึงผู้อื่นเป็นหลักฐานเพื่อจะเอามาเป็นเพื่อนยืนยันยืนยัน มีเพื่อนหนึ่งคนยืนยันมีเพื่อนสามคนยืนยันมีเพื่อนร้อยคนยืนยันมีเพื่อนหมื่นคนแสนคนล้านคนยืนยัน อ่ะอย่างนี้ที่ถึงจะชื่อว่าสมมุติสัจจะที่มีหลักฐานอ้างอิง คุณไปยืนยันอยู่คนเดียว หรือแม้น้อยคนคุณก็สู้หลายคนเขาไม่ได้หรอก ใช่ไหม เนี่ยมันก็วนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะ มันก็น่าสงสาร นะ ที่พูดนี่อาตมาว่าอาตมาพูดถึงอาจารย์บูรพาก็จริง แต่คนที่จะอยู่ในแนวเดียวกับอาจารย์บูรพามีเยอะตีงูให้กากินอาจารย์บูรพาไม่ยอมเปลี่ยนก็คืออาจารย์บูรพา แต่คนอื่นๆเขาเปลี่ยนเขาจะได้ได้ได้ขึ้นมา จริง อ่าดีไม่ดีลูกศิษย์อาจารย์บูรพาเราจะมานี่ระวังเถอะ <laughs> อ่าแล้วลองตรวจสอบให้ดีนะ มีมาบ้างเปล่า ไม่ได้แย่งลูกศิษย์ท่านนะ หนูเปล่านะเข้ามาเอง <laughs> มันมีลูกเล่นเยอะเนาะ <laughs> โลกนี้มันมีซับซ้อนจนไม่รู้ไม่ไม่มีอะไรไม่เหลือเหลือทั้งเล่นๆมาเป็นจริงทั้งจริงๆไปเป็นเล่นๆอะไรเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ นะ